หุ้นกู้นะครับ หุ้นกู้บริษัท truemove h Universal Communication จำกัดนะครับ เป็นหุ้นกู้อายุ 3 ปี 3 เดือน อัตราดอกเบี้ย 4% นะครับ จริงๆมีหลายชุดนะ แต่สูงสุดคือ3 ปี 3 เดือน หุ้นกู้ระดับ BBB บวก เปิดให้จองซื้อวันที่ 21 ถึง 23 พฤศจิกายน 2565 นะ 65 นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดหุ้นกู้กันเลยดีกว่า เนื่องจากหุ้นกู้นะครับ มีทั้งหมด 4 ชุดหลักๆด้วยกันนะครับ โดยอาทินะครับ ชุดที่ 1 หุ้นกู้อายุ 1 ปี ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 3% ต่อปีนะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2566 เสนอขายไม่เกิน 1,500,000 หน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,500 ล้านบาท หุ้นกู้ชุดที่ 2 นะครับ หุ้นกู้อายุ 1 ปี 6 เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3.25 ต่อปี ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2567 นะครับ เสนอขายไม่เกิน 3 ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 3,000 ล้านบาทนะครับ หุ้นกู้ชุดที่ 3 นะครับ หุ้นกู้อายุ 3 ปี 3 เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 4 ต่อปีนะครับ ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569 นะครับ เสนอขายไม่เกิน 5 ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 5,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ชุดสุดท้ายชุดที่ 4 นะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2567 อายุ 2 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3.5 ต่อปีนะครับ โดย 3 ชุดแรกเสนอขายกับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับ ส่วนชุดที่ 4 เสนอขายให้กับผู้ลงทุนสถาบันเท่านั้นนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ BBB บวกนะครับ ชุดที่ 1 ถึง 3 แนวโน้มอันดับโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2565 ผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายให้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้นะครับ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ หุ้นกู้ชุดที่ 1 หุ้นกู้ชุดที่ 2 และหุ้นกู้ชุดที่ 3 คือธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนระยะเวลาในการจองซื้อหุ้นกู้ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 และชุดที่ 3 คือวันที่ 21 ถึง 23 พฤศจิกายน 2565 ชุดที่ 4 คือ 17 พฤศจิกายน 2565 แต่ผ่านไปแล้วนะครับ เพราะนั้นเราโฟกัสกันที่ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลผลิตภัณฑ์รายละเอียดนะครับอ่านข้อมูลให้ครบจากหลายๆแหล่งนะครับก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะการลงทุนยิ่งสูงนะครับมันก็มีความเสี่ยงที่สูงตามนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องลงทุนด้วยความรู้นะครับความรู้ที่เรามีศึกษาข้อมูลให้ถ่องแท้ก่อนการลงทุนนะครับเตือนไว้นะเตือนไว้สำหรับทุกท่านที่จะมาลงทุนใน หุ้นกู้นะครับ